สวัสดีตอนเช้าทุกคน อี พี นี้จะเป็น อี พี สุดท้ายที่เราจะได้อยู่น่านแล้วนะ วันนี้เราตื่นเช้ามาหกโมง เพื่อที่จะมาดูหมอกหน้าที่พัก เพราะเมื่อคืนฝนตก แต่สรุปคือหมอกไม่ขึ้นนะคะ น่าเสียดายมากเลย แต่ไม่เป็นไรค่ะ ตื่นมาแล้วเจอวิวแบบนี้ก็ฮิวใจได้อยู่ เพราะมันสวยมาก และกิจกรรมที่เราทำเช้านี้ก็คือการดริปกาแฟนะทุกคน การดริปกาแฟนี่เป็นการดริปครั้งแรกของเรานะ เพราะเราไม่เคยดริปมาก่อน คืออยากจะสอบถามผู้รู้อ่ะ เราอ่ะดริปกาแฟแต่มันไม่เหมือนคนอื่นเขาดริปเลยทุกคน คนอื่นดริปได้สีดำแต่ทำไมเราดริปได้สีส้มเนี่ย ส้มเหลืองเนี่ย เพราะอะไรอ่ะ อยากจะรู้ และกินกาแฟเสร็จแล้วก็มาเล่นกับแมวต่อ ไอ้ส้มตัวอ้วนตุ๊บ และก็ตามด้วยมื้อเช้าของที่พัก ข้าวต้มเช่นเคย แต่วันนี้มีไข่ลวกด้วยนะ พอเรากินข้าวเช้าเสร็จเราก็ขับรถออกมาที่นี่ค่ะ ถนนลอยฟ้าดอยภูคา เวลานี้ไม่มีคนเลย
มันเป็นสถานที่ยอดฮิตอีกหนึ่งจุดทุกคนที่คนมาที่นี่ต้องมาเช็คอินที่นี่แหละ
ซึ่งนั่นแหละทุกคน ถนนลอยฟ้าดอยภูคาอยู่ห่างจากที่พักของเราประมาณหนึ่งกิโล กินข้าวเสร็จเราก็ขับออกมาเลย แล้วก็ได้วิวแบบนี้ แต่ตรงนั้นสวย แต่ตอนเนี้ย ตอนที่เรากำลังกินข้าวอยู่และเรามาที่นี่คือหมอกกำลังขึ้นเลยทุกคน กลับไปน่าจะได้เห็นหมอกสักนิดหนึ่ง เพราะว่าเมื่อเช้าหมอกยังไม่ลง เอ้ยหมอกยังไม่ขึ้น
และนี่คือวิวระหว่างทางที่เรากลับที่พักทุกคน อยากจะบอกว่าภูเขาที่เขาบอกว่าหัวโล้นอ่ะ มันโล้นแค่บางจุดนะ บางจุดมันก็ยังเขียวอยู่นะ สวยไหมล่ะ
ตอนนี้เรากลับมาถึงที่พักแล้วทุกคน สรุปหมอกไม่ขึ้นนะคะ คุณลุงบอกว่า เห็นขึ้นนิดนึง น่าจะอีกสักพักน่าจะขึ้นอีกเยอะแน่ แต่ตอนนี้คือหายไปเลย ไม่เป็นไรค่ะ ถึงเวลาเช็คเอาท์แล้วทุกคน เศร้าใจ จะกลับกรุงเทพแล้ว
และเราก็ออกเดินทางเข้าสู่ตัวเมืองน่านกันค่ะ นี่ก่อนกลับมีหมอกด้วย และระหว่างทางกลับเข้าสู่ตัวเมืองน่านเนาะ สถานที่ไหนที่เราสามารถแวะได้เราก็จะแวะเก็บตกนะคะทุกคน
ทุกคนค่ะ แล้วตอนนี้เราอยู่ที่โรงบ่มปัวคาเฟ่ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะ อืม
และราคาเครื่องดื่มกับขนมมันไม่ได้แรงเลยทุกคนราคาโอเคเลยล่ะ แต่ว่าเราไม่สามารถถ่ายรูปกับคาเฟ่ได้เพราะว่ามันมีทริปมาลงนะคะ ซึ่งมารถตู้หลายคันเลยเราขออนุญาตออกมาก่อนเนาะ และพอเราเดินทางมาถึงตัวเมืองน่านก็เที่ยงพอดีทุกคนเราเลยมาฝากท้องที่ร้านสหายสายเตี๋ยวร้านนี้ค่ะ ร้านดังในตำนานที่นักท่องเที่ยวต้องมากินบะหมี่มะแขวนให้ได้ เพราะมันเป็นรสชาติที่ทุกคนต้องได้ลองแล้วอาหารราคาอาหารไม่แรงด้วยนะอร่อยด้วย
พอเรากินข้าวเสร็จทุกคนเราก็มาต่อกันที่นี่ค่ะวัดพระธาตุแช่แห้ง ที่เห็นข้างหน้าตรงนี้คือพระมหาเจดีย์ชเวดากองนะคะ ทุกคนเป็นศิลปะพม่าที่เขาสร้างไว้ให้คนไทยบูชากันนะคะ สวยไหม
อยู่ที่วัดพระธาตุแช่แห้งแล้วเราอาจจะอยู่ตรงนี้จนถึงสี่โมงเย็นเพราะว่าตอนนี้บ่ายโมงครึ่ง สี่โมงเย็นนี้เรานัดกับร้านเช่ารถว่าเราจะคืนรถกันที่สนามบินนะคะ เราอาจจะต้องไปก่อนสี่โมงเย็นนะร้านจะได้ไม่ต้องรอนาน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวัดนี้มีอะไรบ้าง ทุกคนนี่คือบริเวณลานวัด วัดกว้างมาก และอีกอย่างคือนักท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกัน อย่างเช่นตรงนั้น เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าตรงนั้นมีอะไร ทุกคนดูจุดนี้น่าสนใจ เขาบอกว่าเป็นคำนมัสการพระประจำวัน นั้นวันจันทร์ปีเถาะ อันนี้วันอังคาร และตรงนี้พุธกลางวัน เดี๋ยวเราเกิดพุธกลางวันเราจะมาห้อยป้ายตรงนี้นะทุกคน นี่พุธกลางคืน วันพฤหัส วันศุกร์ และวันเสาร์
และสำหรับป้ายชื่อเราสามารถบูชาทำบุญที่จุดตรงนี้ได้เลยนะคะทุกคน ไปกัน และนี่ก็เป็นราคาร่วมทำบุญนะคะ ป้ายชื่อละ เจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ และก็จุดนี้นะทุกคนมีให้เลือกบูชามากกว่าหนึ่งอย่างเลย เพราะเราสามารถร่วมทำบุญได้หลายอย่างเลยล่ะ อย่างจุดนี้นะทุกคนเป็นการบูชาเทียนประจำวันเกิด เพื่อไปอธิษฐานขอพรกับพระธาตุแช่แห้งนะคะ แล้วก็บูชามาหนึ่งเล่ม และคุณลุงที่ดูแลจุดนี้อยู่เขาก็แนะนำว่าให้เราเขียนชื่อนามสกุลลงบนเทียนก่อน แล้วก็มีใบคำบูชาเทียนมาให้หนึ่งแผ่น สวดหนึ่งจบแล้วก็ไปปักเทียนได้เลยค่ะทุกคน และบริเวณปักเทียนก็จะเป็นบริเวณที่เพื่อนๆสองท่านนี้กำลังเดินเข้าไปนะคะ พอเรากล่าวคำบูชาเทียนจบแล้ว เราก็ได้เวลามาปักเทียนค่ะทุกคน เดี๋ยวต้องขออนุญาตต่อไฟจากเทียนของเพื่อนสองท่านนั้นก่อนนะ อาจจะใช้เวลาสักหน่อยเพราะรู้สึกว่าเทียนจะติดยากนิดนึง
ไปห้อยป้ายวันเกิดกันทุกคน
บางคนอาจจะสงสัยว่าถ้าวัดนี้เป็นวัดประจำปีเถาะแล้วคนเกิดปีอื่นทำไมต้องมาที่นี่ล่ะ
บาง
คนต้องสงสัยแน่ อันนี้คือเป็นความเชื่อของชาวล้านนานะคะ ทุกคนเขาเชื่อว่าถ้าใครเกิดปีเถาะแล้วมาสักการะบูชาที่วัดนี้จะทำให้เสริมบารมียิ่งยิ่งขึ้น จะได้รับทั้งชื่อเสียงและความมั่นคงต่างๆ และนี่แหละค่ะ คือที่มาที่ไป พอจังหวะนี้แล้วเราก็กล่าวคำนมัสการเสร็จแล้วเราก็มาแขวนป้ายชื่อเราไว้ นี่พอแขวนเสร็จเท่ากับเรามาเช็คอินแล้วนะ แล้วพอเราเดินเข้ามาด้านในหน่อยเราก็จะเจอกับพระธาตุแช่แห้ง วัดประจำเมืองที่มีอายุเก่าแก่มากกว่า หกร้อย ปี ตามพงศาวดารเล่าว่าเป็นการสร้างขึ้นเพื่อบรรจุพระสารีริกธาตุ โดยเจ้าพญาการเมืองนครน่าน โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเข้ามาตรงนี้ค่ะทุกคน
เราก็เดิน
ด้านในนี้คือวิหารหลวงนะคะ ซึ่งด้านในนี้ประดิษฐานพระเจ้าล้านทอง พระพุทธรูปปางมารวิชัย ซึ่งเป็นศิลปะแบบล้านนาประดิษฐานอยู่
มันหมดแล้ว เออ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 
และบริเวณทางเข้าวัดบริเวณนี้นะคะ จะมีร้านของฝากแล้วก็ร้านอาหาร มีหลายร้านเลยค่ะทุกคน ถ้าใครมาที่นี่สามารถใช้บริการร้านค้าได้นะ เดินออกมาจากวัดสักแป๊บหนึ่งฝนตกค่ะทุกคน ตกแรงในระดับหนึ่งเลยล่ะ
คนตอนนี้บ่ายสองโมงครึ่งแล้วว่าเราจะไปสนามบินเลยแล้วกันเราร้อนมาก แต่ว่าฝนตกนะ ฝนเพิ่งหยุด เกรงใจเณรนะตอนนี้มันหลบอยู่ในอาคารเรียนของเณร มันจะไม่เหมาะสมเอาไปแล้วเด้อ ไปเจอกันที่สนามบินค่ะ
และก็นั่นแหละทุกคนกำลังจะถึงสนามบินอยู่แล้วฝนตกหนักลงมาอีกเปียกไปหมด
ถึงสนามบินแล้วทุกคนแล้วก็เปียก เพราะว่าก่อนถึงสนามบินฝนมันตกแล้วตกแรง แต่ตอนนี้หยุดแล้วแล้วเราก็เอารถมาจอดไว้ละ เราจะไปเปลี่ยนชุดในสนามบินก่อนรอพี่เจ้าของรถเข้ามารับแล้วเราค่อยมาคืนกุญแจ ตอนนี้เช็คอินเรียบร้อยแล้วทุกคน เดี๋ยวเรารอขึ้นเครื่องกันนะคะ ไฟบินเราโดนเลื่อนถึงกรุงเทพสองทุ่มครึ่ง
ส้มสามของส้มส้มกับถั่ว
แล้วเวลาที่เราต้องออกเดินทางก็มาถึงแล้วทุกคน การมาเที่ยวน่าน ห้า วัน สี่ คืนผ่านไปเร็วมาก เราต้องคิดถึงที่นี่มากแน่ๆ บ๊ายบายนะจังหวัดน่าน เที่ยวรอบนี้แฮปปี้มากๆค่ะ
ที่ตามหมายเลขที่นั่งบนบัตรโดยสาร เราขอแนะนำให้
และเราก็มาถึงสนามบินดอนเมืองตามเวลาเที่ยวบินนะทุกคน พอกลับมาคิดดูทำไมผู้หญิงคนหนึ่งถึงกล้าที่จะแบกเป้ เจ็ดถึงแปด กิโลเพื่อไปเที่ยวไกลถึงขนาด เจ็ดแปดร้อย โลขนาดนั้นวะ และทริปเที่ยวครั้งนี้ก็จบอย่างสมบูรณ์ ทริปหน้าจะไปที่ไหนติดตามกันไว้นะคะ บ๊ายบาย
ทริปน่านจบไปแล้วนะทุกคน แต่ตอนนี้เราจะมาสรุปค่าใช้จ่ายแล้วก็เราจะมาแปะเพจที่พักแล้วก็เพจที่เช่ามอไซค์ที่เราไปมานะคะ อ่ะสรุปค่าใช้จ่ายก่อนนะ ค่าใช้จ่ายก็จะมีค่าตั๋วเครื่องบินทั้งไปและกลับ เราใช้บริการของสายการบินแอร์เอเชียนะคะทุกคน ขาไปนี่ตรงเวลานะ แต่ขากลับจะมีเลื่อนไฟรู้สึกจะเลื่อนไฟอยู่ประมาณสองรอบ แต่ก็ได้บินทุกคน แต่อาจจะช้านิดนึง ขาไปเราซื้อตั๋วอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเก้า บาท ขากลับค่าตั๋วอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด บาท ถ้าใครจองเที่ยวบินแนะนำให้จองล่วงหน้า สาม เดือนนะทุกคน จะได้ราคาถูกลงกว่านี้ ซึ่งราคาถ้าจองล่วงหน้า สาม เดือนน่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้าร้อย บาท อันนี้แนะนำให้จองล่วงหน้า สาม เดือนนะ และร้านมอไซค์ที่เราไปใช้บริการก็คือ ร้านรถเช่าน่านไง เราเช่ารถซุปเปอร์คัพวันละ สามร้อย บาททั้งหมด สี่ วัน ก็จะเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาท และใน หนึ่งพันสองร้อย บาทเนี่ยมีค่ามัดจำ ห้าร้อย นะคะ ส่วนเพจเราแปะไว้ให้นะ นี่ สามารถติดต่อได้ที่เพจนี้ได้เลยค่ะ เผื่อใครไปเที่ยวน่านอย่าลืมใช้บริการพี่เขาด้วยนะ พี่เขามีทั้งบริการรับส่งสถานที่ใกล้เคียงทั้งสนามบินแล้วก็โรงแรมในพื้นที่ตัวเมืองนะคะ หรือไม่ก็ลองสอบถามพี่เขาดูอีกรอบนึงนะ และพอมาถึงค่าที่พัก ค่าที่พักคืนแรกเราพักในตัวเมืองนะคะ ชื่อโรงแรมคือโรงแรมน่านลานนา ค่าห้องจะอยู่ที่วันละ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทต่อคืน ซึ่งราคานี้ไม่มีอาหารเช้านะคะทุกคน เผื่อใครสนใจไปพักที่นี่ เราแปะเพจไว้ให้นะคะ คือเพจนี้ ลองสอบถามไปที่เพจดูนะคะ
ต่อไปทุกคนคืนที่สองเราพักที่สปัน ที่สปันนี้ค่าห้องเราอยู่ที่ เก้าร้อย บาทต่อคืน แต่ช่วงราคาที่ที่สปันเนี่ยค่ะมันจะมีช่วง high season แล้วก็ช่วง low season ในแต่ละช่วงราคาจะไม่เท่ากัน ถ้าใครสนใจที่พักตรงนี้ลองสอบถามไปที่เพจนี้นะคะ เดี๋ยวแปะเพจไว้ให้คือตรงนี้ สนใจที่นี่ทักเพจได้เลย แอดมินใจดีค่ะ และตามมาด้วยคืนที่สามค่ะทุกคนที่เราพักก็คือเปียงซ้อโฮมสเตย์ค่าห้องอยู่ที่วันละ หนึ่งพันสองร้อย บาทรวมอาหารเช้า ก็ถ้าใครสนใจเพจนี้เนาะเราก็จะแปะเพจไว้ให้ ปึ้ง ทักไปที่เพจนี้นะคะ ค่าบริการก็เหมือนกันมันจะมีช่วง low season แล้วก็ช่วง high season ก็ลองสอบถามไปทางเพจดูก่อน อาจจะได้ราคาถูกลงหรือราคาที่สูงขึ้นกว่านี้ก็สอบถามไปที่เพจดูก่อนนะ และมาถึงคืนสุดท้ายทุกคนที่พักที่เราภูมิใจนำเสนอก็คือที่พักเวียงภูหมอกดอยภูคาที่ดอยภูคานั่นเองค่ะ ค่าบริการที่เราได้มาก็คือวันละ หนึ่งพัน บาทรวมอาหารเช้า อีกอย่างหนึ่งคืออาหารที่นี่อร่อยมากอย่างส้มตำที่เรากินนี่ก็คือปลาร้าเขามันนัวมากเลยอะลองกินแล้วยังติดใจอยู่เลย ก็เดี๋ยวแปะเพจไว้ให้คือเพจนี้ อืม ก็สามารถทักถามไปที่เพจนี้ได้เลยนะคะทุกคน แล้วก็อีกอย่างคือที่พักของที่เนี่ยมันมี จำกัด วันว่างอาจจะน้อย ลองสอบถามไว้ก่อนนะว่า มีวันไหนที่สามารถเข้าพักได้บ้าง คืออยากให้ทุกคนไปพักที่นี่จังเลย คือแบบ ต้องไปให้ได้อะเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือราคาที่บอกมาทั้งหมดคือราคาหนึ่งคนนะคะ ถ้าไปสองคนราคาอาจจะเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะ และค่าใช้จ่ายถัดมาจะเป็นค่าเติมน้ำมันทั้งทริป ค่าเติมน้ำมันทั้งทริปนี่เราใช้จ่ายไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ประหยัดน้ำมันนะทุกคน หรือมอไซค์ปกติมันก็เติมเท่านี้หรือเปล่า อันนี้ อันนี้ไม่มั่นใจ แต่สำหรับเราเราว่ามันประหยัดอยู่นะ เพราะว่าเราอะขับขึ้นเขาขับลงเขาขับตั้งแต่ตัวเมืองขึ้นไปเปียงซ้อ ขับเปียงซ้อลงมาที่ดอยภูคา แล้วดอยภูคาก็เข้ามาที่ตัวเมือง ซึ่งมันเป็นการขับรถที่ ขึ้นไป แล้วก็ลงมาผ่านเส้นเดิม แล้วก็เปลี่ยนเส้นทางไหม อะไรอย่างเงี้ย <laughs> พอพอจะเข้าใจไหม แล้วก็มีค่ากิน ค่ากินนี่ทุกคนสามารถบริหารจัดการได้เองเลยส่วนของเรา ค่ากินทั้งทริปนี้เราหมดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ส่วน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนี้ยังไม่รวมค่ากิจกรรมที่ทุกคน อยากทำนะ อย่างเช่นการเข้าวัดทำบุญหรือการใส่บาตรตอนเช้าที่วัดสปันตรงเนี้ย ก็แล้วแต่ทุกคนสามารถบริหารจัดการเองได้เลยค่ะ โอเค มาสรุปค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายทั้งทริปนี้เราขออนุญาตตีเป็นเลขกลมๆ คือเราใช้จ่ายไปประมาณ หนึ่งหมื่น บาท อ่า แล้วถ้าอย่าง มีคนสอบถามเข้ามาว่า ถ้าสมมติเราไปอย่างสมมติหนึ่งคนหรือสองคนเราจะไปเช่ารถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ดีคะ ก็อยากให้คำแนะนำว่า ถ้าเกิดว่าเช่ารถยนต์ รถยนต์นี่ถ้าใครที่เป็น อ่ามีมีอาการเมารถอยู่แล้วอาจจะไม่ถูกใจสิ่งนี้ เพราะว่าการไปเที่ยวนั่นมันต้องมีการขับรถขึ้นเขาลงเขา และระหว่างทางมันต้องมีการคดเคี้ยวของถนนนะคะ ทุกคนเหมือนงูเลื้อยอ่ะ คนที่เมารถอาจจะไม่ถูกใจสิ่งนี้ ถ้าใครไปก็เตรียมยาแก้เมารถไปด้วยนะ ส่วนถ้าจะให้แนะนำเป็นมอไซค์ก็คือ เราเราก็ชอบเหมือนกันจุดนี้ เพราะว่ามันประหยัดกว่าเช่ารถยนต์ แล้วก็อีกอย่างคือมันได้หน้าปะทะลมปะทะแดดแบบเจอธรรมชาติจะๆจังๆฝนตกก็เปียกอ่ะ มันเป็นการ advance อีกแบบหนึ่งอย่างเนี้ย หลังมือเราแดงเลยนะทุกคน แดดหน้าแรงมากเผา อันนี้คือโดนเผานะคะ แล้วก็มีอาการแสบแดงและทีนี้เราต้องมารักษาแหละ และก่อนจบคลิปสุดท้ายของ อี พี นี้ขอฝากไว้นิดหนึ่งนะคะทุกคน ถึงน่านจะเป็นเมืองรองในการท่องเที่ยวนะ แต่ว่าสถานที่ท่องเที่ยวเขาก็เยอะและคือเป็นธรรมชาติจริงๆ คือคนน่านนะเข้าใจดี คือใจดีจริงๆ อันนี้คือเรื่องจริง คือเขาเวลคัมนักท่องเที่ยวอ่ะ เขาให้เกียรติแขกบ้านแขกเมืองคือ คือ คือดีไปหมดน่ะ แล้วการขับรถของเขานี่ก็คือแบบ เขามีมารยาทอ่ะ คือไปอยู่ห้าวันสี่คืนนี่เอาจริงๆ เรายังไม่ได้ยินเสียงแตรรถในจังหวัดน่านเลยสักครั้งหนึ่งนิดเดียวก็ไม่ได้ยิน คือ คือ คือไม่คิดว่า มันจะเงียบสงบขนาดนี้ คือทุกที่นะ ทั้งในตัวเมืองทั้งบนเขาหรืออะไรก็แล้ว แต่อาจจะเป็นทุกที่หรือเปล่า คือ หลังจากสามสี่ทุ่มเป็นต้นไปเนี่ย คือทุกที่เขาจะมีกฎว่าห้ามส่งเสียงดังหมดเลย แล้วยิ่งในตัวเมือง สองสามทุ่มก็เริ่มเงียบและบนถนนนี้แทบจะไม่มีรถเลยทุกคนต้องไปให้ได้
สรุปน่านดีทุกอย่างเลยค่ะ อาหารอร่อย ถนนดี เออ ถนนดีคือดีจริงๆ ดีตั้งแต่บนเขายันตัวเมืองถนนเขา อย่างนี้เลยทุกคน ต้องไปให้ได้นะ ต้องไปเจอกับตาตัวเองว่าคนน่านใจดีขนาดไหน และที่ท่องเที่ยวน่าเที่ยวขนาดไหน ก็ยังคงแนะนำให้ทุกคนไปเที่ยวน่านกันเยอะๆนะคะ